ราคาต่ำจะเกินไป สปอร์ติ้งปัดข้อเสนอ Liverpool ขอซื้อเมนเดส รุ่นพี่แฉซาร่าอยากย้ายหนี Liverpool งอนไม่ได้เป็นกัปตันทีม หอมหวนซะเหลือเกิน คล็อปหยอกสองคู่แข่งหลัง Liverpool ซิลทีมยอดเยี่ยม ชัดเจนอยู่นะไม่ต้องคาดเดา คล็อปเฉลยเหตุดรอปซาร่า คนมีของโรเบร์ตสันชมแชมเบอร์เลนทำแอสซิสต์ได้ทันทีแม้จะร้างสนามไปนานก็ตาม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทางคาริเอเล่ ดามันยาสื่อของโปรตุเกสตีข่าวมาว่าสปอร์ติ้งลิสบอนปัดข้อเสนอจากทาง Liverpool ที่ขอซื้อนูโน่เมเดสหลังจากที่หงแดงให้ค่าตัวประมาณ สิบเก้า ล้านปอนด์แต่พวกเขาตั้งค่าฉีกสัญญาเอาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวโดยการที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสปฏิเสธข้อเสนอจากทาง Liverpool ที่ยื่นขอซื้อนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทีมแล้วตามการรายงานจากคาริเอเล่ ดาเมนยาสื่อของแดนฝอยทองนั่นเอง โดยเมนเดสก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสปอร์ติ้งได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้หลังจากได้ลงเล่นกับทีมในลีกไปแล้วถึง เก้า เกมจากทั้งหมด สิบ นัดโดยเขาทำได้หนึ่งประตูกันด้วยนะฮะซึ่งที่ผ่านมามันก็มีทีมดังหลายทีมที่ตกเป็นข่าวว่าสนใจจะคว้าตัวไปร่วมทัพอย่างเช่น Liverpool และก็ Manchester United เป็นต้นนั่นเองทางนี้นะผมคาริเอเล่ ดามันยาบอกว่า Liverpool นั้นจริงจังกับการล่าเมนเดสจนยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาไปแล้วด้วยค่าตัวประมาณ สิบเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทแต่ทางสปอร์ติ้งก็บอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อยโดยมันต่ำกว่าค่าสัญญาที่พวกเขากำหนดเอาไว้ตั้งเยอะนะฮะเพราะเดิมทีนั้นสปอร์ติ้งตั้งเงินในจำนวนดังกล่าวเอาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียวโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมอีกว่าสปอร์ติ้งนั้นอยากจะจับเมนเดสเซ็นสัญญาฉบับใหม่กันด้วยนะฮะแม้จะเพิ่งให้เขาต่อสัญญากับทีมในเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ตามซึ่งตอนนี้ดาวเตะชาวโปรตุเกสก็ตกลงแบบปากเปล่าแล้วที่จะต่อสัญญากันแล้วนะฮะแม้ว่าตอนแรกนั้นจะเกิดอาการลังเลอยู่นิดๆโดยสัญญาฉบับใหม่นั้นจะทำให้เขาเนี่ยได้ค่าเหนื่อยเพิ่มเติมจาก หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ หรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทต่อสัปดาห์ไปเป็นราวประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าหก ล้านบาทต่อสัปดาห์และค่าสัญญาของเขาก็จะเพิ่มเป็นทั้งหมด หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทกันด้วยนะฮะอย่างไรก็ตาม Liverpool นั้นก็ยังให้ความสนใจจะดึงตัวเมนเดสคนนี้มาร่วมทัพให้ได้อยู่ดี Liverpool ตกเป็นข่าวจะขาย Mohamed Salah ดาวยิงชาวอียิปต์ออกจากทีมเฉยเลย หลังจากสังเกตได้ว่าระยะหลังเนี่ยเจ้าตัวรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขกับการเล่นให้กับต้นสังกัดสักเท่าไหร่นัก โดยงานที่ทางโมฮัมเหม็ดอาบรูลิต้าอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติอียิปต์ของซาลาห์ได้เผยมาว่าคิงโมนั้นไม่พอใจที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในเกมที่ทางพบกับทางมิชแลนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยเกมนั้นเจเกนคอปนะผู้จัดการทีมมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทางเทรนสเดอร์อาร์โนแบ็คขวาดาวเด่นซึ่งนั่นทำเอาดาวเตะจากแดนมันมี่นี้รู้สึกไม่พอใจและคิดว่าตนเองสมควรรับบทบาทนี้ในฐานะแข้งซีเนียร์นั่นเอง โดยเขาได้บอกเลยว่าผมเนี่ยโทรหาซาร่านะคุยกันถึงสถานการณ์ของเขาที่ทาง Liverpool และเขาก็ไม่พอใจแต่สิ่งนี้ไม่กระทบกับฟอร์มในสนามของเขาแต่อย่างใด ผมรู้ว่าซาร่าไม่มีความสุขที่ทาง Liverpool เขาไร้เหตุผลมากมายว่าทำไมถึงไม่มีความสุขแต่ทุกอย่างก็เป็นความลับนะและผมก็คงไม่อยากจะพูดออกสาธารณะอยู่แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นกัปตันทีม ซึ่งถ้าเขาได้เป็นนักเตะของทาง Real Madrid หรือว่าบาร์เซโลนาและได้เล่นระดับเดียวแบบที่อยู่กับทาง Liverpool เขาน่าจะได้บัลลงดอร์ไปแล้วเป็นเรื่องปกติมากเลยและในความเห็นของผม Liverpool นั้นก็จ้องจะขายเขาออกไปอยู่แล้วด้วยขณะนั้นผมไม่ใช่คนที่ช่วยเขาตัดสินใจในเรื่องนี้เขาเป็นทั้งเพื่อนและก็พี่น้องและเขาก็ฉลาดพอว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาณเวลานี้ Liverpool ได้รางวัลทีมกีฬายอดเยี่ยมของสหราชอาณาจักรประจำปี สองพันยี่สิบ จากทาง บี บี ซี ขณะที่ทางเจเก้นคอปเหมือนจะแอบหยอกล้อสองทีมเมืองแมนเชสเตอร์ในตอนขึ้นรับรางวัลอีกต่างหาก โดยงานที่ทาง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมนะฮะของสหราชอาณาจักรประจำปี สองพันยี่สิบ ในการมอบรางวัลประจำปีของ บี บี ซี Sport สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี หรือที่มีชื่องานมอบรางวัลแบบเต็มๆมาว่า บี บี ซี Sport Personality of the Year Award นั่นเอง โดยหงส์แดงทำผลงานได้อย่างสุดยอดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หลังจากเล่นได้เหนือกว่าทุกทีมตลอดทั้งซีซั่นจึงทำให้พวกเขาเนี่ยได้แชมป์ไปครองเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี โดยที่ยังมีแต้มมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สองมากถึง สิบแปด คะแนนอีกด้วย ทางนี้ทางเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตนเอง โดยพิธีมอบรางวัลนี้มีขึ้นที่เมืองซักฟอร์ดในเทศมณฑลเกรเตอร์นะฮะแมนเชสเตอร์ ซึ่งตอนรับรางวัลนั้นคล็อปได้กล่าวว่า อันดับแรกเลยนั้น ผมอยากจะบอกว่าแต่ละทีมที่ได้เข้าชิงต่างก็สมควรได้รับรางวัลนี้ แต่ผมคิดว่าทีมของผมก็สมควรได้รางวัลนี้เหมือนกัน เพราะพวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมาย มันเป็นการผสมผสานกับพรสวรรค์บุคลิกที่ดี ความมุ่งมั่นและก็พละกำลังอันยิ่งใหญ่ของสโมสร ทุกอย่างมันรวมเป็นหนึ่งเดียว และเราก็กลายเป็นแชมป์ พูดกันตามตรงนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนเรื่องนั้น การฉลองกับแฟนบอลเราสามารถหลอกกันได้ เราจะสามารถทำเท่าที่ทำได้ เพื่อช่วงเวลาต่างๆ เข้าด้วยกันจนกว่าพวกเขาจะได้กลับเข้ามาในสนามกันอีกครั้ง เราเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเราอยากจัดงานปาร์ตี้ให้มันใหญ่โตเมื่อแฟนบอลได้รับอนุญาตให้กลับมาในสนามกันอีกครั้ง โดยมันดูเหมือนว่าจะยังต้องใช้เวลาอีกสักกันหน่อยนะฮะจะถึงเวลานั้นเราจะมารอดูกันว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์รายการอื่นมาครองได้ก่อนที่จะถึงตอนนั้นหรือเปล่านะถ้าเป็นแบบนั้นจริงเราก็จะได้ฉลองกับความสำเร็จถึงสองรอบเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่นะฮะเราก็จะฉลองกับแชมป์ที่เราคว้ามาครองเมื่อฤดูกาลก่อนได้อย่างแน่นอนเราเราไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับพวกคุณกันอีกครั้งครับยังพูดเหมือนจะหยอกล้อกับทาง Manchester United นะฮะกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยว่าแล้วก็นะการได้รางวัลนี้ในเมืองแมนเชสเตอร์มันก็ยิ่งทำให้รางวัลนี้หอมหวานมากกว่าเดิมอีกสักครั้ง ทางนี้ครับได้รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบ ของทาง บี บี ซี ขณะที่ทางมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนยูได้รางวัลนะฮะพิเศษจากการที่เขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อทำให้เด็กนั้นได้มีอาอาหารกินแบบฟรีๆในประเทศอังกฤษนั่นเอง เจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ของทาง Liverpool เผยเหตุผลที่ตัดสินใจดรอป Mohamed Salah ในเกมที่ไล่ถลุงคริสตัลพาเลซมาว่าเป็นเรื่องของการให้โอกาสนักเตะได้พักร่างกายหน่อยไม่เกี่ยวกับกรณีของ King of Egypt หรอกนะเปิดใจกับสื่อดังในแดนกระทิงดุนั่นเอง โดยทางเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดง Liverpool ยืนยันเหตุผลที่ดรอป Mohamed Salah ในเกมถล่มคริสตัลพาเลซไปเจ็ดต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาเพราะต้องการพักร่างกายนักเตะไม่เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์กับทางอาร์สสื่อในสเปน โดยสตาร์ลูกหนังชาวอียิปต์คนนี้เปิดปากให้สัมภาษณ์ในสื่อแดนกระทิงดุก่อนที่แมตช์ทางหงแดงจะออกไปเยือนถิ่นเซลเฮิร์พาร์คนะฮะมาว่าผิดหวังที่ไม่ได้เป็นกัปตันทีมในแมตช์ที่ต้นสังกัดนั้นบุกเสมอกับทางมิดเทิลแลนด์ไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยครอปนั้นเลือกเทรนต์เดอร์อาร์โนทำหน้าที่เป็นผู้นำในสนามแทน หลังจากนั้นในเกมพบกับทางพาเรตนะฮะกุนซือชาวเยอรมันจัดการจับซาร่านั่งเป็นตัวสำรองทำให้สื่อหลายสำนักคาดการณ์กันว่าสาเหตุที่ทำให้เขาโดนดรอปนั้นมาจากการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวอย่างไรก็ตามครอปเนี่ยได้ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ทันทีพร้อมให้เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการพักร่างกายนักเตะเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นทั้งสิ้นเลยนะฮะ โดยเขาได้บอกเลยว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เรานั้นมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโมลงเล่นทั้งหมดสี่เกมหลังสุดซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะให้เขาได้พักกันบ้าง การให้เขาลงสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายจึงเป็นแนวคิดที่ดีมันก็แค่นั้นแหละครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับบทสัมภาษณ์กับทางอาร์สเลยครับคนนี้ได้กล่าวเอาไว้นะฮะ โดยกันที่ทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายระดับโลกของทาง Liverpool ยอมเปิดเผยแล้วว่ามีความสุขขนาดไหนที่ได้เห็นอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งพร้อมทำหนึ่งแอสซิสต์ในเกมที่ชนะทางคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ถล่มทลายถึงเจ็ดต่อศูนย์ โดยเขาได้พูดว่าบอกได้เลยว่าผมชอบทั้งเจ็ดประตูที่พวกเขายิงได้ในเกมบุกชนะคริสตัลพาเลซนะนัดเมื่อคืนก่อนแต่ที่ประทับใจเป็นพิเศษคือลูกสุดท้ายที่ทางซาร่าปั่นไกลเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยสดงดงาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้เห็นอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนทำแอสซิสต์ได้อีกครั้ง หมายความว่าเขาแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมได้ทันทีที่คัมแบ็กซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะสำหรับคนที่เจ็บจนต้องพักยาวเป็นปี แต่ก็ขอบอกเลยนะ พวกเรานั้นฝึกซ้อมกันหนักเป็นพิเศษเพื่อจะเสริมร่างกายให้แข็งแกร่ง และสิ่งที่คุณเห็นก็คือผลลัพธ์ทั้งหมด จากนี้มีเวลาอีก แปด วันกว่าจะลงแข่งขันกันอีกครั้ง ซึ่งคงจะมีนักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์เพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง คนอย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้นะฮะ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนนะครับ ทุกๆคน